ถ้วยร้อนครับผม แดมแดมแดมดูนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูครับผม เส้นผมว่านิ่ม เดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อน นี่เสียงเดือดยังมีอยู่นะ อืม เหมือนแจ่วครับ รสชาติใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองมาชิมเส้นก่อนครับ แต่ผมว่าร้อน โอ้โห ไอที่มันออกมาจากนั้นร้อนครับผม ดูเส้นครับ เส้นนุ่ม รสชาติใช้ได้ รสชาติน้ำอร่อย เส้นนุ่ม ความร้อนร้อนได้ คะแนนเต็มสิบ ผมให้ไว้เพื่อเพื่อ ต้องมีอะไรดีกว่านี้ หรือว่าที่สุดแล้วผมไม่รู้ แปดเต็มสิบ หรือเก้าเต็มสิบ พกพาง่ายแล้วกันนะ พกพาง่าย ถึงจะขนาดจะใหญ่โตหน่อย แต่ก็พกพาง่าย ดีกว่าอย่างอื่น ราคาย่อมเยาด้วย รสชาติดีครับ กินกันต่อครับ ผ่านครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า และเมนูต่อไปครับ